เป็นทูตอารยสถาปัตย์เจิดจรัสในวัยเยาวชน ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่
มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลร่วมกับกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดประชุมใหญ่อบรมติวเข้มทูตอารยสถาปัตย์ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 21 และ 22 เมษายนนี้เพื่อเสริมสร้างทักษะพัฒนาความรู้ความสามารถทางด้านการรณรงค์และขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของเครือข่ายทูตอารยสถาปัตย์จากการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการของภาคธุรกิจเอกชนได้แก่สายการบินไทยแอร์เอเชียบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือ SCG และบริษัทฟอร์ดมอเตอร์คัมพานีประเทศไทยจำกัด ทั้งนี้เพื่อร่วมกันส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพและบทบาทของคนพิการทั้งทางด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการทำงานอย่างมีคุณภาพและมีความสุขร่วมกันเปลี่ยนภาระให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์และพัฒนาสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืนครับ
ในปีนี้เนี่ยเราก็มีการจัดงานเพื่อที่จะกระตุ้นนะคะให้สังคมรวมถึงให้พี่น้องคนพิการเนี่ยได้เรียนรู้รับรู้รับทราบนอกจากเรื่องสุขภาพเครื่องมือเครื่องใช้แล้วนะคะเราก็ยังเน้นในเรื่องของการจัดนวัตกรรม แล้วก็อารยสถาปัตย์ต่างๆ ให้กับไม่ใช่คนพิการอย่างเดียวนะคะเพื่อคนทุกคนที่จะได้เรียนรู้รับทราบ แล้วก็ช่วยกันกระตุ้นสังคมให้เรียนรู้ไปด้วยกัน โดยในวันที่ 21 ถึงวันที่ 22 เมษายน 2565 นี้นะคะ เราจะจัดงานที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะอันนี้เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ ได้เข้าไป รับชมรับฟังแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการจัดทำอารยสถาปัตย์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะยิ่งในห้องน้ำนะคะ ซึ่งมันเป็นความสำคัญมากสำหรับคนพิการ ไม่ใช่เฉพาะคนพิการที่ใช้วีลแชร์นะคะ ยังมีคนพิการที่เป็นพิการทางด้านการเห็นนะคะ แล้วก็รวมถึงหูหนวกแล้วก็ออทิสติกหรือทุกอย่างเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะให้ห้องน้ำนั้นเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับคนพิการกลุ่มนั้น แล้วไม่ใช่เฉพาะให้กับกลุ่มคนพิการเท่านั้นนะคะ การจัดทำอารยสถาปัตย์แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยเขาจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับคนทุกคนเลยค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเราจะมีทูตอารยสถาปัตย์ที่ครบทุกประเภทความพิการ แล้วก็ผู้ที่เป็นนักวิชาการนะคะ แล้วก็ผู้สนใจเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะไปเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีนะคะ จากทางท่านอาจารย์วีรศักดิ์โคสุรัตน์ค่ะท่านสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งท่านก็เป็นกำลังหลักสำคัญนะคะในการขับเคลื่อนเรื่องการทำอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเลยนะคะ หลังจากที่พวกเราได้อบรมกันแล้วเนี่ยก็ยังจะมีการไปศึกษาดูงานในที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือสถานที่ที่เป็นร้านอาหารหรือที่เป็นสาธารณะทั่วไปนะคะ
ในการอบรมติวเข้มฑูตอารยสถาปัตย์ที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงหลังสงกรานต์นี้ในวันที่ 21 และ 22 เมษายนนี้จะเน้นเรื่องการออกแบบและจัดทำห้องสุขา Friendly Design สำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้รถเข็นให้ได้คุณภาพมีมาตรฐานในระดับสากลเพราะแม้ว่าในปัจจุบันประเทศไทยเราจะมีกฎหมายบังคับใช้ให้ตึกอาคารและสถานที่สาธารณะต่างๆจะต้องจัดทำห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ใช้รถเข็นอยู่แล้วก็ตามแต่ปัญหาคือห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ทำการส่วนใหญ่มักไม่ถูกต้องและไม่ได้มาตรฐานเช่นการจัดวางตำแหน่งของโถชักโครกที่ไม่ถูกต้องและที่พบเจอบ่อยที่สุดนั่นก็คือการติดตั้งราวจับที่ไม่ถูกต้องครับ การจัดทำห้องสุขาอารยสถาปัตย์สำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและมนุษย์ล้อที่ถูกต้องใช้งานง่ายสะดวกปลอดภัยทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ในคู่มือการออกแบบอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design Guidebook โหลดฟรีได้ในเว็บไซต์และ Facebook Thailand Friendly Design Expo ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับจากเทศกาลสงกรานต์โดยสวัสดิภาพและปลอดภัยด้วยความไม่ประมาทนะครับสวัสดีครับ
และในโอกาสวันสงกรานต์ปีใหม่ไทย 2565 นี้นะคะในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยเฉพาะยิ่งส่วนของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะก็ขอ น้อมอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะคะบันดาลพรให้ทุกท่านเลยนะคะปลอดโรคปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
คืออารยสถาปัตย์ปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชมเมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์